สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาเลย โอ้โหมาถึงก็กินเลยค่ะ กินปาดเลยค่ะ อย่ามายุ่งกับแม่นะคะ มาค่ะ เราเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนะ ตอนนี้ลายของเราเป็นลายไอติมเห็นไหมตามสัญญาแล้ว แล้วก็แบบว่ามีการแบบว่าก้าวจุกนิดนึง แบบว่าอาจจะดูแบบว่าจีนๆน่ารักน่ารัก ตอนนี้ขึ้นมาก็อันดับที่ สามสิบเอ็ด เลยค่ะ โชคดีไปนิดนึง ใครที่ติดตามช่องเราอยู่คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราตอนนี้ก็สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ต้องไปแอบดูว่าตัวไหนตัวใหญ่ ๆ เพื่อจะกินคะแนนจากเขาหรือว่ารอเขาตายนั่นเอง โอ้โห ตัวน้อยตัวน้อยอย่าอย่าอย่ามายุ่งกับเจนะ เจมาแล้ว ดูทรงผมก็รู้ว่าเลิศขนาดไหน วันนี้จะต้องเป็นที่หนึ่งใน port เอ้ยใน port อะไรวะ เป็นที่หนึ่งใน map ให้ได้นะคะ สีสันเราขนาดนี้สวยขนาดนี้ไปค่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้บ้าง ตอนนี้ก็เริ่มฟั่นเฟือนแล้วนะคะ เฮ้ย นี่ไงปะปะปะไม่ปาดนะคะ อืม เดี๋ยวนะ เราดูท่าทีของเขาไปก่อน เราก็เล่นอย่างแบบว่า เรียบร้อย เอาน้ำถ่อมตัว นี่มันอะไรวะเนี่ย เรียนสมบัติผู้ดีหรือไง เรียบร้อยขนาดนั้น โอ้โห หมวกเขาเจ๋งมากเลย เธอน่ารักเหมือนเราเลย มาจากเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมเราก็มาจากเซี่ยงไฮ้นะ ดูจากหมวกแล้วหรือว่าจะเป็นเวียดนาม กระตุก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 อีกแล้วทุกคน เน็ตบ้านเราไม่รู้เป็นอะไร Wi-Fi กระตุกบ่อยมากเลยอะใครใช้เน็ตของอะไรที่บ้านคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยของเราใช้ True นะ มีปัญหาตลอดเลย ไม่รู้บ้านอื่นเป็นไหมแต่บ้านเราคือแบบเนาะตจวเด็กตจวนะ เน็ตกระตุกตลอด หรืออาจจะเป็นเพราะเราเล่นเกมหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นที่ map คนเข้ามาเล่นเยอะ แต่เราก็ไม่เคยโทษตัวเองนะก็โทษอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ต้องเก็บ bug ไปก่อนนะเขาเรียกว่า bug เหรอ คุณรู้หรือเปล่าอ๋อคุณไม่รู้เลย มาละค่ะทำยังไงล่ะคะที่เราจะได้ เอ๊ะตัวนี้มันยาวเกินไปหรือเปล่า วนไปทางไหนดีนะ ตอนนี้เราก็ต้องตั้งสติ ตัวเล็กๆตายเราไม่กินนะ เราขี้เกียจไปเก็บศพ เราต้องเก็บศพตัวใหญ่ๆเท่านั้น เพราะรู้สึกว่าเก็บศพตัวเล็กไปเราก็ไม่โตอ่ะเพื่อนๆ เราจะต้องตัว big big size เท่านั้น ตอนนี้ก็เก็บ bug ไปก่อนนะ ตัวคงตัวคูณ แม่เหล็กดูดกันไปจ้า อืม เดี๋ยวนะ หาหนทางตอนนี้เราอยู่ข้างๆนะ ข้างๆอยู่ จริงๆเราต้องไปกลางๆ map นะ แต่ว่าติดพี่หนอนตัวใหญ่ๆเนี้ยเราก็เลยเข้าไปไม่ได้เพราะเขาตัวค่อนข้างยาวเลยอะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเราได้กินแล้วทุกคน ทุกคนมันสุดยอดมาก มันสุดยอดจริงๆ โอ้โหสามสิบสองแล้วทุกคนสามสิบสองแล้วเลิศไหมล่ะบอกแล้ว คนมันเฮงมากับดวงจริงๆ ไปค่ะ กินอย่างมีความสุขค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ โห ทุกคนอันดับขึ้นมา ยี่สิบหก แล้วอะโห เจ๋งจริงๆเลย ใครจะโชคดีเท่าเราวันนี้ นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กำลังจะเข้าไปกลางๆแมปแล้วนะคะ ใจเย็นๆนะคะทำตัวแบบว่าไม่ให้ใครรู้ถึงเราจะล้อมใครเราก็ต้องไม่ต้องแบบว่าหวือหวามากค่อยๆให้เขาตายใจนะคะแล้วเราก็รวบตึงทีเดียวเลยค่ะ เข้าไปค่ะ เก็บบั๊กไปก่อนเรื่อยๆนะคะ เก็บบั๊กไปก่อนหักหัวนี่สำคัญเลยนะทุกคน ถ้าเกิดเราต้องต่อสู้กับใครแล้วถ้าเราไม่มีหักหัวเราตายอย่างเดียวนะ เก็บไปค่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันตายแล้วเกิดอะไรขึ้นอะเราเดี๋ยวเราจะเก็บศพเจ้านี้ก่อนนะ เฮ้ยคุณเป็นอะไรอะทำไมคุณตายไวจังเลยอะคุณชนอะไร เกิดอุบัติเหตุใช่ไหม ไม่เป็นไรเราเราดูแลคุณให้เอง โอเค เราเราดูแลดูแลอะไรวะเนี่ยพูดอะไรวะเนี่ยขอโทษนะคะพูดไม่เพราะเดี๋ยวเราดูแลจัดการให้เองเดี๋ยวเราจะเติบโตให้คุณเอง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เฮ้ยตัวเล็กตัวน้อย คุณประสบอุบัติเหตุเยอะจัง ถนนไม่ดีใช่ไหมขับขี่ต้องปลอดภัยนะทุกคน ไปค่ะตอนนี้รู้สึกว่าช่วงนี้หนอนของเราอะแบบว่าตัวยาวมากทุกตัวเลยตรงนี้ไม่ค่อยอ้วนนะแต่ยาวๆ <laughs> อะไรวะ ไปค่ะ เก็บบัคไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพร้อมโจมตีข้างหน้าแล้วค่ะ อาวุธเราต้องพร้อมนะก่อนที่จะไปต่อสู้คนอื่นอาวุธเราต้องพร้อมทุกคนเฮ้ยสวัสดีทักทายทักทาย เฮ้ยเราชื่อปิ่นป่านนะ ฮัลโหลเขาไม่คุยกับเราอะ เออเขาตอบเราไม่ได้ว่ะเพราะว่ามันอยู่คนเนาะเออถ้าคุยกันได้ก็คงจะดีนะคงด่ากันแย่เลย <laughs> ไปค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนมาจริงๆอยากอ้อมอยากอ้อมอยากล้อมตัวสีส้มมากเลย อยากจะรวบตึงเหลือเกิน แต่รู้สึกว่าเขาจะผอมไปนะกินไปก็คือแบบว่าสารอาหารไม่ค่อยเยอะนะทุกคน โอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีคุณ มาค่ะ อันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราอะ ไหนชื่อเราอ๋ออันดับที่หกแล้วนะทุกคนเราติด top สิบแล้วอันดับที่หนึ่งก็ต้องเป็นของเราอะวันนี้อะ เราก็จะอ้อมตัวสีส้มนะทุกคนพยายามอยู่ ล้อมล้อมเขาเรียกล้อมทำไมเราต้องพูดอ้อมตลอดเลยเป็นยังไง เป็นคนอ้อมค้อมนะคะเลยต้องพูดอ้อมตลอด หรือว่าสีเขียวเขากำลังกำลัง สงสัยเขาล้อมฉันแล้วหรอวะ ฮัลโหลเออกระตุกกระตุกกระตุกทุกคนทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีนะยังกลับหัวยังไม่หมดเนี่ยเราล้อมส้มอยู่นะ ล้อมได้หรือยังเรายังไม่รู้เลยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามไปอ้อมเขานะแล้วก็ตัวเขียวตกว่าวตกล่างขออภัยตัวเขียวนี่มันก็คือพยายามจะล้อมเราเหมือนกันนะทุกคนคือ รักกันเหนียวแน่นมากไม่ไปไหนเลยเยอะแยะกันตรงเนี้ย มาค่ะ Oh my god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  เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนโหเรากินแบบโง่มากทุกคนเราไม่มีตัวคูณ ทุกคนเราไม่มีตัวคูณเห็นไหมลงมาอันดับที่แปดแล้วว่าตอนแรกอยู่หกอยู่ดีๆโอ๊ย เซ็งเลยอะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยชีวิตเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกจะกระตุกกระตุกกระตุกอย่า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  ตายไม่มีกับหัวสวัสดีทุกคน